สวัสดีครับทุกคน ก็ยินดีต้อนรับกลับมาสู่สปอยหนังโคตรโม้กันนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับการสปอยหนังเก่าเหมือนเดิม กับภาพยนตร์ปี สองพันสี่ เรื่อง Ginger Snaps Back The Beginning กำเนิดสยอง อสูรคืนร่าง ไม่ทราบว่าในสมัยนั้นเนี่ยเคยมีคนดูเรื่องนี้หรือยังเชื่อได้ว่าตอนนั้นก็คงเป็นม้วนวิดีโอที่เราดูจบแล้วก็ต้องหารถกอมาเสียบปลั๊กเพื่อให้มันหมุนแต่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  <laughs> นึกถึงสมัยนั้นนะแม่งคนมีรถกอนี่ต้องเป็นคนที่มีฐานะมากๆนะ <laughs> เอาละครับก็ก่อนไปฟังสปอยขอกำลังใจจากทุกคนคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะฮะและเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้เริ่มขึ้นกับสองพี่น้องสุดสวยที่มีชื่อว่าจิงเจอร์และบิดเจตที่กำลังขี่ม้าตัวหนึ่งผ่านป่ารกทึบในช่วงฤดูหนาวแต่แล้วเจ้าม้าตัวนี้ก็เกิดชะงักเพราะหวาดกลัวสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันคือแคมป์ของชาวอินเดียแดงที่มีสภาพเหมือนกับถูกทำลายจากเงื้อมือของสงครามบรรมาดทั้งสองสาวจึงลงจากม้าและเดินเข้าไปสำรวจหน้าตาเฉยนี่ไม่กลัวหรือไงเนี่ยเพราะสถานที่แห่งนี้มันเต็มไปด้วยเลือดและเลือดทั้งสองคนก็ทำใจดีสู้เสือจนกระทั่งไปเจอกับป้าคนหนึ่งที่กำลังยืนพะงมมะงมมะเงึกและมอบสร้อยคอที่ใช้ในพิธีกรรมให้กับทั้งสองคนและบอกว่าคำทำนายเนี่ยมันเป็นจริงแล้วสองพี่น้องเนี่ยก็ไม่เข้าใจครับคำทำนายอะไรของมันวะไม่บอกแล้วจะรู้ไหมเนี่ยป้าแม่งรู้อยู่คนเดียวในขณะที่กำลังบ่นๆกันอยู่นั้นไอ้เจ้าม้าก็เกิดคึก <laughs> ก่อนจะวิ่งหน้าตั้งเข้าไปในป่ามิดเจ็ตเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เลยรีบวิ่งตามมันไปและแล้วเท้าของเธอก็ไปเหยียบเข้ากับกับดักหมีอันเบลอจิงเจอร์เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงเพราะเธอเป็นเพียงแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆก็นึกถึงมนุษย์ป้าที่อยู่ตรงกระโจมก็เลยวิ่งกลับไปเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ที่ไหนได้มนุษย์ป้าเนี่ยหายไปอย่างลึกลับโอ้โหผีหลอกกลางวันแสกๆพอเป็นอย่างนั้นเนี่ยจิงเจอก็ต้องรีบวิ่งกลับไปเพื่อหาบิจิตที่ตอนนี้เธอก็กำลังจะ double ซวยเพื่อเจอกับหมาป่ามานั่งแยกเขี้ยวยิ้มให้แบบน่ารักแลบลิ้นแผลบๆแต่แล้วชายอินเดียแดงคนหนึ่งก็มาไล่เจ้าหมาตัวนี้ไปพร้อมกับถือขวานเดินมาอย่างน่ากลัวจิงเจอที่วิ่งมาเห็นเข้าก็นึกว่าไอ้หมอนี่เนี่ยจะมาทำร้ายน้องสาวก็เลยตัดสินใจวิ่งไปกระโดดถีบสองตีนคู่แต่พี่แกก็เก่งกาจนักใช้วิชาเชือกรัดจนพันปากเธอร้องอูอีพร้อมๆกับเดินเข้าไปหาบิจิตและช่วยเธอออกจากกับดักหมีแถมยังช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นอีกด้วยพอเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเจ้าหมาตัวเมื่อกี้ก็คือหมาของเขาเองแถมเมื่อเขากำลังจะจากไปก็ดูเหมือนว่าสองพี่น้องต้องการความช่วยเหลืออีกอาวะช่วยก็ช่วยไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้วพรานอินเดียแดงนะครับก็ชวนทั้งสองสาวไปถึงแคมป์ของเขาซึ่งที่นั่นเนี่ยมีกำแพงไม้ขนาดใหญ่เหมือนกับสมัยยุคบางระจันยังไงอย่างนั้นแถมด้านนอกก็ยังมีร่องรอยการต่อสู้เหมือนกับว่าที่นี่เนี่ยมันถูกสร้างมาเพื่อกันสัตว์ประหลาดที่พยายามจะเข้าไปทำร้ายคนที่อยู่ข้างในเลยเมื่อทั้งสองสาวได้เข้าไปในรั้วแล้วเธอก็พบกับหลุมศพมากมายที่มีบาทหลวงเนี่ยคอยสวดมนต์ให้ทุกเช้าเจ้าจ่าคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจมโมโหมากที่นายประตูปล่อยให้คนแปลกหน้าเข้ามาจึงเดินเข้าไปด่าเขายกใหญ่โรแลนด์หัวหน้าแคมป์เห็นอย่างนั้นจึงเข้ามาห้ามและบอกว่าเกิดมาเป็นชาติบุรุษไฉนไม่มีน้ำใจให้กับสตรีทั้งสองนางนี้เล่าเขาพูดพลางเห็นว่าบิจจี้เนี่ยบาดเจ็บก็เลยแนะนำว่าให้หมอเมอร์ฟี่รักษา ท่ามกลางการคัดค้านของบาทหลวงกิลเบิร์ตที่กล่าวว่าการต้อนรับคนนอกก็ไม่ต่างอะไรจากการเชิญให้พวกมันมาขย่ำเราไม่นานนักเมื่อทั้งสองสาวได้รับการรักษาจากคุณหมอโรแลนด์เขาก็ได้เข้ามาแนะนำตัวเองพร้อมกับกล่าวขอโทษกับเหตุการณ์ไร้มารยาทที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เขาก็เลยอยากเชิญให้ทั้งสองคนเนี่ยมาร่วมรับประทานอาหารเย็นด้วยกันพอจบเรื่องนะครับเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าฟินได้พาทั้งสองคนไปพักอยู่ในห้องของเจฟฟี่ที่เป็นลูกชายของโรแลนด์แต่ว่าเขาได้เสียชีวิตไปแล้วในตอนเย็นวันนี้เองทั้งจิงเจอร์และบิจิตได้เข้าร่วมรับประทานอาหารพร้อมกับคนอื่นๆที่ดูจะไม่ค่อยชอบหน้าพวกเธอนักเพราะอาหารที่เนี่ยเริ่มหายากเต็มทีแต่พรานอินเดียแดงที่มีชื่อว่าฮันเตอร์ได้เข้ามาและนำกะโหลกหมาป่ามาวางไว้จ่าเจมเห็นอย่างนั้นก็ไม่พอใจนะครับพยายามจะเข้าไปหาเรื่องเพราะทั้งสองคนเนี่ยมันไม่ถูกกันกิลเบิร์ตได้เสนอว่าพวกเราควรจะทิ้งป้อมนี้ก่อนที่มันจะสายเกินไปแต่โรแลนด์กลับบอกว่าเรามีความแข็งแกร่งพอที่จะยึดที่นี่ไว้ประจำการแต่แล้วก็มีเสียงคำรามดังมาจากข้างนอกสองพี่น้องได้ยินอย่างนั้นก็กลัวเลยครับก็เลยขอตัวกลับเข้าไปในห้องแต่เจ้าบาทหลวงกิลเบิร์ตได้ตามมาและบอกว่าทั้งสองคนนี่แหละเป็นตัวซวยเธอกำลังจะพาปีศาจมาหาพวกเราสองพี่น้องไม่อยากฟังและเข้าไปนอนพอตกดึกคืนนั้นจิงเจอก็ฝันร้ายจนเธอต้องตื่นมากลางคันเธอพยายามจะไปห้องน้ำแต่แล้วบางสิ่งบางอย่างมันก็ดึงความสนใจณที่ห้องเล็กๆห้องหนึ่งมีเสียงครวญครางดังออกมาจิงเจอจึงตัดสินใจเข้าไปตรวจสอบและพบกับเด็กชายคนหนึ่งที่มีใบหน้าเละไปครึ่งซีกมันกระโจนเข้ามากัดไปที่หัวไหล่ของเธอก่อนที่ภาพจะตัดไปในตอนเช้ามืดจิงเจอรีบเข้ามาปลุกน้องสาวเพื่อให้รีบเผ่นออกจากที่นี่เพราะด้านล่างเนี่ยมีเด็กน้อยที่เป็นปีศาจอยู่พวกเราอยู่ที่นี่ไม่ได้ต่อไปแล้วซึ่งวิเจตก็เชื่อครับพอเธอเห็นหัวไหล่ของพี่สาวเลือดอาบทั้งสองคนนะครับก็เลยแอบย่องจากห้องจนกระทั่งไปถึงประตูค่ายแต่เอากรไม้ออกเรียบร้อยยังไม่ทันที่จะได้ออกไปไอ้เจ้าเจมก็เข้ามาสัตว์หน้าจิงเจอถึงกับหน้ามุยแหมอุตส่าห์ให้ข้าวให้น้ำดันคิดจะหนีออกไปซะนี่ช่างไร้บุญคุณซะจริงมันพูดจบก็ท้าดวลมวยกับผู้หญิงจนจิงเจอร์นะครับเกือบชวนมันขึ้นเวที ONE Championship ถ้าไม่ใช่เพราะบิจจี้เนี่ยได้เอาปืนมาจ่อขมับมันซะก่อนแถมมีเสียงหมาหอนดังขึ้นหน้าประตูเจมก็รู้ดีว่าตอนนี้พวกปีศาจมันมาแล้วเขาตะโกนเรียกกำลังเสริมในขณะที่ทั้งสองพี่น้องเนี่ยได้วิ่งไปหาที่แอบกิลเบิร์ตได้หลอกพวกเธอเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งพร้อมๆกับขังพวกเธอไว้ได้กล่าวว่าโชคดีผีขย่ำหัวนะอีหนูเพราะว่าที่นี่เนี่ยมันมีเจ้าปีศาจตัวนั้นอยู่ทั้งสองคนก็พยายามอย่างหนักที่จะวิ่งหนีการตามล่าจากมันจนในท้ายที่สุดแล้วหัวเจ้าปีศาจได้ไปติดแหงกอยู่ที่หน้าประตูจนจิงเจอร์นะครับเห็นโอกาสนั้นใช้ขวานมาจามหัวของมันไปหลายทีแต่ในท้ายที่สุดแล้วพระเอกของเราอย่างพ่อพรานอินเดียแดงฮันเตอร์ได้เข้ามาช่วยเหลือทั้งสองคนเอาไว้ได้เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วทั้งสองพี่น้องก็เอาเรื่องนี้ไปฟ้องให้กับโรแลนด์ได้รู้ถึงความชั่วที่เจ้ากิลเบิร์ตเนี่ยไม่ได้ทำกับพวกเราไอ้บาทหลวงนั่นมันอยากให้เราตายโรแลนด์ได้ยินอย่างนั้นก็ไม่มีเวลามาฟังนะครับเพราะว่าเจ้าพวกปีศาจเนี่ยมันได้จู่โจมค่ายเลยบอกให้สองพี่น้องเข้าไปเก็บตัวที่ห้องก่อนและรอให้เรื่องนี้สงบลงทั้งจิงเจอร์และบิจจี้ทำตามนั้นก่อนจะพากันผล็อยหลับไป ในตอนนี้เองจิงเจอร์ได้ฝันว่าเธอไปจูบกับพ่อยอดชายอินเดียแดงอย่างไอ้เจ้าฮันเตอร์เข้า พอเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็พบว่าแผลที่ไหล่ที่เธอถูกกัดนะฮะมีเลือดออกเต็มไปหมดบิจจี้เห็นว่าพี่สาวอาการไม่ดีก็เลยคิดจะไปหาหมอเมอร์ฟี่แต่เขาดันไปตาเอ๋เห็นเหตุการณ์ที่เจ้าฟินเนี่ยมีเลือดอยู่เต็มปากและมันกำลังเชือดปลิงเพื่อทำลายหลักฐานไม่ให้ชี้ตัวมันได้แต่มันก็ไม่รอดพ้นสายตาของคุณหมอเมอร์ฟี่ที่บังคับให้มันเนี่ยเอาปลิงไปดูดเลือดของตัวเองก่อนที่สักพักจะรู้ว่าแท้จริงแล้วไอ้เจ้าฟินมันถูกกัดเมื่อคืนและมันกำลังจะกลายร่างคุณหมอเลยยัดลูกปืนใส่กระบาลของมันพร้อมกับหันไปบอกพวกสาวว่าใครก็ตามที่โดนพวกปีศาจกัดก็จะกลายร่างพอเห็นอย่างนั้นแล้วบิจจี้กับจิงเจอร์นะครับก็ไม่กล้าเอาแผลให้กับเมอร์ฟี่ดูพวกเธอขอตัวออกไปข้างนอกและพบกับพวกผู้ชายกำลังนำซากของสัตว์บางอย่างมาตรวจดูว่ามันเป็นร่างของใครกันแน่สรุปได้ว่าปีศาจพวกนี้ก็คือมนุษย์หมาป่าที่หนึ่งในพวกมันถูกสังหารก็คือเหล่าพี่น้องของคนที่อยู่ในค่ายพอเป็นแบบนี้แล้วพวกชาวบ้านที่อยู่ก็ไม่อยากจะสังหารพี่น้องของตัวเองพวกเขาอยากจะหนีไปให้ไกลที่สุดแต่โรแลนด์ก็ห้ามไว้เพราะถ้าออกไปพวกมันก็ฆ่าพวกนายแน่นอนเราจะปักหลักอยู่ที่นี่เพื่อต่อกรกับพวกมันในขณะที่ทางสาวๆเองเมื่อรู้ความลับว่าการจะถอนคำสาปจากมนุษย์หมาป่าได้จำเป็นจะต้องฆ่าตัว host หรือก็คือตัวการที่มากัดเธอจิงเจอร์รู้ว่าคนคนนั้นคือใครมันก็คือลูกชายของโรแลนด์นั่นเองตกดึกในคืนนี้ในขณะที่จิงเจอร์กำลังนอนเพ้อฝันบิจจี้ก็สังเกตเห็นแผลที่ดีขึ้นของพี่สาวแต่ว่ามันกลับมีขนงอกออกมาแสดงว่าเธอเนี่ยโตเป็นสาวแล้วแน่ๆนะ <laughs> คนละเรื่องโรแลนด์นะครับก็ได้เข้ามาและบอกว่าพี่สาวของเธอเนี่ยปล่อยลูกชายฉันออกไปใช่ไหมเขาไม่ได้ว่าอะไรเพียงแต่คืนสร้อยให้ก่อนที่ในช่วงดึกสงัดเจฟฟี่ได้แอบเข้ามาหาจิงเจอร์บนเตียงเมื่อเธอรู้ตัวเจฟฟี่ก็รีบแวบหายไปไม่นานนักเจ้าจ่าเจมก็บุกเข้ามาในห้องพร้อมกับลากตัวจิงโจ้เอ้ย ขอโทษครับจิงเจอร์พากกันเป็นจิงโจ้แล้วกูเพราะว่าพวกเขาไปพบศพเพื่อนที่มีผมของจิงเจอร์อยู่พวกเขาก็เลยคิดว่าจิงเจอร์นั้นเป็นพวกกลายพันธุ์ซะแล้วยังไม่ทันที่หมอเมอร์ฟี่จะใช้ปลิงไปกัดที่หน้าอกของเธอโรแลนด์ก็บุกเข้ามาช่วยไว้โดยการใช้ปืนยิงกระบาลของคุณหมอจนแตกโผล่และสั่งให้คนอื่นกลับบ้านไปตัวใครตัวมันโรแลนด์ได้สั่งให้บิ๊กเจตพาพี่สาวของเธอออกไปจากที่นี่ซะในขณะนั้นจิงเจอก็บอกว่าเธอจำเป็นจะต้องถอนคำสาปโดยการฆ่าเจฟฟี่ในตอนรุ่งเช้าเธอจึงตัดสินใจที่จะลุยเดี่ยวซึ่งในระหว่างทางนั้นเธอก็ได้ไปพบเหตุการณ์เด็กหนุ่มชาวอินเดียแดงที่มีชื่อว่าไมโลกำลังถูกไอ้เจ้าจ่าเจมไล่ออกจากค่ายพ่อพ่อของเขาได้ตายไปแล้วจึงไม่มีใครอยู่ปกป้องจิงเจอได้แอบเข้าไปในที่สุสานและพบกับเจฟฟี่กำลังทุกข์ระทมอยู่ที่หน้าหลุมศพของคุณแม่ของเขาจิงเจอพุ่งเข้าไปและใช้มีดหวังจะสังหารเพื่อจะได้หยุดยั้งคำสาปแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเธอก็ทำไม่ลงจนนายประตูได้มาพบเข้าก็เลยใช้ปืนไล่ยิงเจฟฟี่และสามารถลากตัวเด็กน้อยมาที่กลางค่ายได้สำเร็จจนจ่าเจมได้ให้โรแลนด์มาจัดการกับลูกชายของเขาที่มันพยายามจะวิ่งหนีลงไปในบ่อน้ำโรแลนด์ได้ใช้ปืนยิงเจ้าลูกชายกึ่งปีศาจจนเขาตกลงไป ในขณะที่ทั้งสองพี่น้องก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด พวกเธอคิดว่าเรื่องนี้คงจะจบลงแล้ว พวกของโรแลนด์ก็ไล่เธอออกจากค่าย ซึ่งในขณะที่พวกเธออยู่กลางป่าหิมะอันหนาวเหน็บ ทั้งสองคนก็ได้พบกับไมโลที่ขอติดตามไปยังกระท่อมของฮันเตอร์ ซึ่งตั้งอยู่ไม่ห่างจากที่นี่มากนัก แต่ในจังหวะนั้นพวกฝูงมนุษย์หมาป่าก็ได้พากันแง่งๆงำๆอยู่ไกลๆ จึงทำให้ทั้งสามต้องวิ่งแยกจากกัน บิจจี้หนีไปจนสะดุดกับร่างร่างหนึ่ง ซึ่งร่างนั้นก็คือไมโลที่ถูกขยำจนเลือดนองไปทั่วพื้น และที่ไกลๆนั่นเอง จิงเจอก็มีเลือดอยู่เต็มปาก เห็นได้ชัดว่าคำสาปนั้นยังไม่หายไป โดยความรู้สึกผิดทั้งสองคนจึงรีบตรงไปยังที่กระท่อมของเจ้าฮันเตอร์ที่อยู่ในถ้ำพร้อมกับมนุษย์ป้าที่พวกเธอเจอในตอนแรก ป้าอินเดียแดงได้บอกว่าตอนนี้ทุกอย่างมันสายเกินไปแล้ว เธอไม่สามารถถอนคำสาปได้ ถ้าเธอไม่ใช่คนลงมือเอง พอพูดจบป้าคนนี้ก็เอาน้ำยา potion ให้กับทั้งสองคนดื่ม เพื่อจะได้รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ชั่วพริบตานั่นเอง บิดจีก็ได้เห็นนิมิตที่คุณป้าได้นอนแอ่งแมงจากไปแล้ว และตัวของพี่สาวของเธอก็หายไป เธอพยายามออกตามหาจิงโจ้ ออกตามหาจิงเจอจนไปถึงประตูค่ายของโรแลนด์ณที่นั่นเองได้มีมนุษย์หมาป่าตัวหนึ่งกำลังติดกับดักและร้องขอความช่วยเหลือก่อนที่มันจะกลายเป็นร่างของพี่สาวพร้อมๆกับวินาทีนั้นฮันเตอร์ได้เดินเข้ามาพร้อมกับจะใช้ขวานสังหารพี่ของเธอบิจจีไม่รอช้ารีบวิ่งไปช่วยเหลือพี่สาวในทันทีแต่ทว่าเมื่อเธอใช้มีดแทงไปที่ร่างของฮันเตอร์มันกลับกลายเป็นร่างของจิงเจอร์แทนและหลังจากนั้นตัวของบิจจี้ก็ตื่นขึ้นและเห็นว่าคุณป้าเนี่ยได้นอนแอ้งแม้งไปตามที่นิมิตเธอตกใจมากที่ไม่เห็นตัวของพี่สาวจึงพยายามรีบวิ่งออกไปจากถ้ำและพบกับฮันเตอร์ที่กำลังอยู่ในท่าทางลุกลี้ลุกลนเขาบอกว่าคุณป้าเนี่ยถูกจิงเจอที่กลายร่างสังหารไปแล้วเราทั้งสองคนจะต้องรีบไปหยุดเธอก่อนที่จะสร้างความเสียหายไปมากกว่านี้ฮันเตอร์นะครับได้พาลิจี้เข้าไปหลบภัยณที่ค่ายของโรแลนด์แต่กิลเบิร์ตกลับจับตัวบิจจี้ไปไถ่บาปเพราะคิดว่าเธอมันเป็นพวกนอกรีตก่อนจะจับเธอนอนลงกับพื้นและคิดจะใช้ไฟเผาเธอทั้งเป็นข้อหาที่เป็นแม่มดทว่าฮันเตอร์ได้ใช้ธนูยิงไปที่มือของกิลเบิร์ตและโรแลนด์ได้มาเจอเข้าก็เห็นความโหดร้ายของบาทหลวงใครไม่ประสาทตามมึงนี่เห็นเป็นแม่มดหมดเลยหรือไงถ้าอยากเผานักเขาก็จัดให้โรแลนด์นะครับก็ใช้ไฟมาจุดไฟที่ร่างของกิลเบิร์ตเองซะเลยในขณะที่ทางหน้าประตูเองจิงเจอก็ขอให้นายประตูเปิดประตูให้ซึ่งตอนนี้เขาก็ไม่รู้ว่าจิงเจอได้กลายเป็นพวกหมาป่าไปแล้วโดยเฉพาะไอ้เจ้าเจมส์ที่พอเห็นหน้าจิงเจอก็เกิดหมั่นไส้อยากจะแสดงความเป็นชายชาตรีอย่างเต็มเปี่ยมเขาเดินเข้าไปและกระทืบจิงเจอจนเลือดกบปากแต่เธอก็ไม่กลัวทำได้แค่นี้แล้วบักปอบก่อนจะใช้เล็บของตัวเองเฉือนไปที่คอของเจ้าเจมส์พร้อมๆกับปล่อยให้พวกหมาป่า บุกเข้ามาขย่ำค่ายของโรแลนด์เพื่อสังหารทุกคนให้เหี้ยนฮันเตอร์ที่รอรับมืออยู่ก็สามารถสังหารพวกมันไปได้หลายตัวส่วนโรแลนด์ถูกกัดไปที่ใบหน้าและเขาก็คิดว่าคงไม่มีอะไรที่จะช่วยเหลือตัวเองได้แล้วพี่แกได้เดินขึ้นไปบนบ้านและราดน้ำมันพร้อมๆกับไปนั่งที่โซฟาเล็กๆและจบชีวิตตัวเองด้วยปืนสั้นในขณะที่ทางฮันเตอร์เองก็สามารถสังหารพวกมนุษย์หมาป่าไปได้หลายตัวพร้อมๆกับพยายามที่จะปกป้องบิจจี้ไปด้วยและในขณะนั้นเองพี่สาวของบิจจี้อย่างจิงเจอร์ก็ได้เดินเข้ามาหาน้องสาวอย่างมุ่งร้ายฮันเตอร์จึงมอบมีดให้กับเธอและบอกว่าเธอจะต้องสังหารจิงเจอร์ซะมันมีแต่เพียงเธอเท่านั้นที่จะทำได้ทว่าแทนที่น้องสาวอย่างบิจจี้จะปลดปล่อยพี่สาวให้พ้นจากคำสาปเธอกลับเลือกที่จะใช้มีดอันนั้นหันกลับมาแทงที่ฮันเตอร์แทนไม่มีทางที่เธอจะฆ่าพี่สาวตัวเองได้หรอกถ้าอยู่ก็อยู่ด้วยกันถ้าตายก็ตายด้วยกันและทั้งสองคนก็ไปนั่งชมวิวดูผลงานที่พวกเธอได้ฝากไว้ณที่แคมป์ของโรแลนด์มันกำลังเผาไหม้ไปด้วยไฟร้อนแต่ก็ยังไม่วายที่บิจจี้จะบ่นว่าอากาศยังหนาวแต่พี่สาวของเธอกลับไม่รู้สึกอะไรเลยและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Ginger Snaps Back The Beginning แม่ง Snapback สมชื่อจิงเจอร์หลังหัก <laughs> ไอชิบหายก็จบแบบทึ่งกิมกี่กินหมี่เกี๊ยวใส่พิเศษสองก้อนพอตัวผมเนี่ยค่อนข้างชอบด้วยที่มันจบแบบเหี้ยแบบนี้ดูๆไปแล้วก็มาคิดแทนบาทหลวงที่ตายไปว่าสรุปที่แกเพ้อมาทั้งเรื่องว่าอีสองตัวเนี้ยมันเป็นพวกนอกรีตเห็นสมควรว่าต้องไล่ไปหรือกำจัดทิ้งความคิดของแกเนี่ยมันถูกต้องแล้วหรือเปล่าตัวหนังก็สับขาหลอกและล็อกคอคนดูพร้อมกับจับทุ่มในตอนจบนี่เองเลยครับเห็นไหมว่าพวกมึงเนี่ยเอาใจช่วยตัวละครผิดซะแล้วชิบหายเห็นหน้าสวยๆแต่เป็นตัวซวยเลยนี่หว่าเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยมีอีกสองภาคนะครับก็ไม่รู้ว่าจะทำมาส้นตีนเหมือนกันไหมอันนี้ชมนะไม่ได้ด่าเพราะมันส้นตีนแบบมีเหตุผลก็เลยพอจะเออเอ๊ะกับมันได้แล้วท่านผู้ฟังที่ดูมาถึงตอนนี้คิดเห็นกันยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับแต่ที่แน่ๆผมว่าหลายคนคงจะคิดเหมือนผมว่าน้องจิงโจ้เนี่ยน่ารักมาก <laughs> เอาละครับเอาไว้เจอกันใหม่ในสปอยเรื่องหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ